สวัสดีครับน้อง คราวนี้เราก็มาต่อในการฝึกทำโจทย์ conversation ใน part ที่ 4 นะครับจำนวน 5 ข้อ เราก็เริ่มจากต่อจาก part ที่ 3 นะครับ ในข้อที่ 6 in the kitchen ก็คืออยู่ในครัวนะครับ ระหว่างเบ็ตตี้กับ Mom นะครับ กับแม่ของเขาก็พูดว่า แม่เขาก็พูดว่า "Betty, you should learn how to make creamy corn salad." ก็คือคุณควรที่จะเรียนวิธีการทำนะครับ creamy corn salad ก็คือสลัดครีมข้าวโพดนะครับ It's very easy มันง่ายมากเลย Only five ingredients are need ก็คือมันมีแค่ 5 อย่างเท่านั้นนะครับที่ต้องการในการทำตัวสลัดครีมข้าวโพดนะครับเบ็ตตี้ก็เลยถามแม่ว่า "How can I make it?" ฉันจะทำมันได้ยังไง Mom นะ I can I make it How can I make it, Mom? ฉันจะทำมันได้อย่างไรแม่ I want a quick and easy recipe นะครับ ก็คือฉันต้องการที่จะทำมันอย่างรวดเร็วและก็ง่ายนะครับ Mom ก็เลยบอกวิธีการนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็เป็นลักษณะของการวิธีการทำขั้นตอนการทำอะไรสักอย่าง ก็จะขึ้นขั้นตอนแรกว่า first นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนการทำต่อไป ก็จะใช้คำว่า then นะครับ then นะครับ then then นะครับ then ไปเรื่อย จนขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็น finally นะครับ รูปประโยคในการอธิบายการทำขั้นตอนต่างๆ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แม่ก็บอกว่า first mix Wolf kernel corn นะครับ ก็คือผสมเมล็ดกาแฟทั้งหมดผสมเมล็ด ผสมเม็ดข้าวโพดทั้งหมดนะครับ dice tomato ก็คือมะเขือเทศที่หั่นเป็นลูกเต๋านะครับ dice ก็คือหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ เสร็จแล้วก็ green onions ต้นหอมนะครับ green onions and mayonnaise นะครับ mayonnaise ตัวนี้ก็คือ mayonnaise แต่การออกเสียงของภาษาอังกฤษไม่ได้ออกเสียงว่า mayonnaise ครับ ออกเสียงว่า mayonnaise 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 ก็คือ mayonnaise นั่นเอง ประโยคนี้แม่ก็บอกว่าขั้นตอนแรกนะ first ก็ผสมทุกอย่างลงไปก็คือมีอะไรบ้างล่ะ kernel corn เม็ดข้าวโพดนะครับ dice tomato ก็คือมะเขือเทศที่หั่นเป็นลูกเต๋า green onions ก็คือต้นหอม แล้วก็ผสม Mayonnaise หรือ mayonnaise ลงไปนะครับ in small bowl นะครับ bowl ตัวนี้ก็คือชามนะครับ เสร็จแล้ว finally นะครับ finally สุดท้าย cover ก็คือปิดฝามัน and refrigerate ก็คือแช่เย็นไว้ until ready to serve จนกระทั่งมันพร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับ ตัวนี้ serve ก็คือการเสิร์ฟเสิร์ฟที่เราพูดเสิร์ฟเสิร์ฟกันนะครับ until ready to serve ก็คือจนมันพร้อมที่จะเสิร์ฟเอามารับประทานเอามากินนะครับ โอ้ that's easy มันง่ายมากเลยเห็นไหมครับ เพราะงั้นตรงนี้น่าจะตอบว่าอย่างไร อย่างที่พี่อธิบายไปก็คือการอธิบายขั้นตอนทำอะไรสักอย่างนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็จะใช้คำว่า first นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้คำว่า then นะครับ ต่อจากนั้น then ก็คือต่อจากนั้นก็ทำอะไรบ้าง สุดท้ายก็คือ finally นะครับ ก็คือสุดท้ายแล้วก็คือขั้นตอนสุดท้ายก็ทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นข้อหนึ่งนะครับ then add salt and pepper ก็คือใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนะครับ อันนี้ก็ season with the basil at last ตัวนี้ก็คือปรุงรสด้วยใบโหระพาไม่ถูกแน่นอนนะครับ นี่ก็ serve with chive all over grilled tuna ก็เสิร์ฟด้วยมันฝรั่งทอดแล้วก็ปลาทูน่าย่างนะครับ อันนี้ก็ผิด After that หลังจากนั้นอันนี้ก็ใกล้เคียงนะครับ แต่ความหมายก็คือขั้นตอนก็คือพอ first ก็ตามด้วย then นะครับ then ก็ต่อจากนั้นขั้นตอนต่อไปลักษณะ then ก็หมายถึงว่าขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อลักษณะนี้แล้วก็ถึง finally ข้อที่ 7 นะครับ สถานการณ์ก็คือ Tom and John นะครับ are at the convenience store ก็คือร้านสะดวกซื้อ ทอมก็ถามอะไรสักอย่างหนึ่ง จอห์นก็ตอบว่าI like to buy a bar of soap ก็คือต้องการที่จะซื้อสบู่สักก้อนหนึ่งนะครับ ข้อแรกก็บอกว่า What would you like to buy นะครับ คุณต้องการซื้ออะไร อันนี้ก็น่าจะใช่นะครับ เอาไว้ก่อน ข้อ 2 ก็คือ What do you want to order คุณต้องการสั่งอะไรนะครับ to order คือสั่ง ส่วนใหญ่ก็คือ What do you want to order ก็คือคุณต้องการสั่งอะไรเนี่ย จะใช้ในร้านอาหารนะครับ ก็คือคุณต้องการสั่งกับข้าว สั่งเมนูอะไรกินลักษณะเงี้ย ข้อ 3 ก็คือ Where can you buy a bar of soap คุณจะซื้อสบู่ได้ที่ไหน ข้อที่ 4 Why do you want to buy a bar of soap ทำไมคุณต้องการที่จะซื้อสบู่ อันนี้ก็ไม่ใช่แน่นอนครับคำตอบก็คือข้อ 1 นะครับ What would you like to buy คุณต้องการซื้ออะไรล่ะ จอห์นก็โอ้ I like to buy a bar of soap ต้องการซื้อสบู่หนึ่งก้อน คราวนี้เรามาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 8 situation สถานการณ์คือ tourist นักท่องเที่ยว is asking Kate นะครับ ถามเคทเกี่ยวกับ direction ก็คือเส้นทางนะครับ A tourist ก็บอก "Excuse me, I'm sorry to trouble you. I'm sorry to trouble you." ขอโทษนะครับ ที่ต้องรบกวนคุณ trouble you ก็เหมือนว่า รบกวนคุณลักษณะอย่างเงี้ยครับ เขาอาจจะมีกำลังทำอะไรอยู่เงี้ยเราก็บอก "Excuse me, I'm sorry to trouble you, but could you tell me" คุณช่วย tell me นะครับ ช่วยบอกฉันเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง เคทก็บอกว่า "Yes, no problem." ได้ครับ ไม่มีปัญหาเลย Walking straight ahead เดินตรงไปข้างหน้านะครับ After you pass the library หลังจากคุณเดินผ่านห้องสมุดแล้ว you have to turn left คุณให้คุณเลี้ยวซ้าย Take your first right นะครับ แล้วก็ เลี้ยวขวาที่แยกแรก and it's across from the bus station มันจะอยู่ across from ก็คือตรงข้ามนะครับ Is across from the bus station มันจะอยู่ตรงข้ามกับ bus station ก็คือสถานีรถประจำทางนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ tourist ก็ตอบ โอ้ thank you so much ขอบคุณมาก ๆ ครับ ข้อนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับก็ว่าน่าจะถามเกี่ยวอะไร Could you tell me นะครับ ถ้าเราเป็น tourist นักท่องเที่ยวเราก็ต้องว่าอย่างไงดี ข้อแรกก็คือ which bus I can take ฉันจะนั่งรถประจำทาง คันไหน คันไหนได้นะครับ ฉันจะนั่งรถประจำทางหมายเลขไหน คันไหน อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ How can I take the bus ฉันจะขึ้นรถประจำทางได้อย่างไรนะครับ Where the bus station is สถานีรถประจำทางอยู่ที่ไหนนะครับ How can I get to the train station อันนี้ก็ถามว่าฉันจะ get to ก็คือฉันจะไปที่ train station สถานีรถไฟได้อย่างไร ก็เป็นการถามเกี่ยวกับสถานที่นะครับ โดยเคทอธิบายว่า walking straight ahead นะครับ เดินตรงไป นะครับ walking straight ahead เดินตรงไปข้างหน้า after pass the library หลังจากเดินผ่านห้องสมุดแล้ว you have to turn left ให้คุณเลี้ยวซ้าย Take your first right ก็คือผ่านแยกแรกให้เลี้ยวขวา Is across and is across from the bus station นะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงข้ามกับสถานี รถประจำทาง รถประจำทางหรือสถานีขนส่งนะครับถ้าบ้านเราก็คือสถานีขนส่ง เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องถามในลักษณะ tourist ก็น่าจะถามเกี่ยวเรื่องด้านทิศทางไอ เกี่ยวกับ การเดินทางไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งก็ต้อง How can I get to the train station?
นี่ก็ตอบข้อนี้ก็จะตอบข้อ 4 ครับ มาดูต่อไปครับ ข้อที่ 9 Bob และ Michael นะครับ are talking about the movie that they haven't just seen it ก็จะเขากำลังพูดเกี่ยวกับหนังนะครับ movie that they have just seen it ก็คือที่เพิ่งจะดูจบไปเมื่อกี้นะครับ just ก็คือเพิ่งจะนะครับ seen ก็คือเพิ่งจะดู ก็หมายว่าเขากำลังสนทนากันหลังจากที่เขาดูหนังจบเพิ่งจะดูหนังจบ บ๊อบก็บอกว่า How did you find the movie? How did you find the movie? จอห์นถามไมเคิล How did you find the movie? ก็คือถามในร่างถ้า how did you find ก็คือเป็นการถามในเรื่องของแสดงความคิดเห็นนะครับ How did you find the movie? คุณคิดว่าหนังเป็นอย่างไรนะครับไมเคิลก็น่าจะตอบว่าไงนะครับข้อแรก is awesome นะครับ is awesome โอ้มันยอดเยี่ยมเลยมันเจ๋งมากเลยนะครับน่าจะเป็นข้อนี้นะ ข้อ2ครับ is found by accident มันพบโดย accident ถ้าบ้านเราก็คืออุบัติเหตุครับ แต่ประโยคนี้คือ is found by accident มันพบโดยบังเอิญนะครับ accident ตัวนี้ก็คือ by accident ก็คือโดยบังเอิญ ก็คือไม่ได้ตั้งใจพูดง่ายๆซะภาษาอังกฤษคือ accident เนี่ยก็คืออุบัติเหตุบ้านเราแปลว่าอุบัติเหตุ แต่ว่าในภาษาอังกฤษ accident คือโดยบังเอิญหรือว่าโดยไม่ตั้งใจนะครับ เวลาที่เกิดอะไรสักอย่างหนึ่ง accident ขึ้นมาคือเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่บ้านเราก็แปลไปว่าเกิดอุบัติเหตุเพราะนั้น is found by accident ก็คือถูกพบโดยบังเอิญ is found I found it on the internet นะครับ ฉันพบมันในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ข้อ 4 ก็คือ I don't know how to find it ฉันไม่รู้ว่าจะค้นหามันได้ด้วยวิธีใดด้วยอย่างไรนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อ1นะครับเพราะเขาถามความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็เลย is awesome ก็คือโอ้โหมันเจ๋งมากเลยเยี่ยมมากเลยคราวนี้ข้อที่ 10 ครับ ข้อสุดท้ายของ part นี้ Jane and Tanya นะครับ are talking about their plan this weekend นะครับ ก็คือแผนนะครับ ก็พูดเกี่ยวกับแผนในสุดสัปดาห์นี้ว่าจะไปทำอะไรกันลักษณะอย่างนี้ครับ เจนก็บอก What shall we do this weekend? เราจะทำอะไรกันดีในวันสุดสัปดาห์นี้ ธัญญาก็น่าจะตอบว่ายังไงดีนะครับ เจนก็บอกว่า Let's go to Icon Siam โอ้ไปไอคอนสยามกันเถอะ That's a good idea โอ้เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะครับ ก็ประโยคตรงนี้นะครับ น่าจะเติมอะไรดีนะครับ ข้อแรกก็คือ Do you have any idea? คุณมีความคิดเห็นอะไรไหม สังเกตนะครับ any นะครับ ประโยคคำถาม ก็จะใช้คำว่า any นะครับ ไม่ใช่ใช้คำว่า some นะ Do you have any ideas? คุณมีความคิดว่ายังไงบ้างล่ะนะครับ คุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างล่ะ ว่าเราจะไปไหนกันดีลักษณะอย่างนี้นะ ก็น่าจะเป็นข้อนี้นะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ก็บอก What about going to school? What about คือเป็นการถามเกี่ยวกับความคิดเห็นเหมือนกัน What about going to school? เราไปโรงเรียนกันดีไหม ลักษณะอย่างนี้เราไปโรงเรียนกันไหม อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าน่าจะไม่ good idea เพราะว่า let's go to ไอคอนสยามนะครับ เจนบอกนะครับก็แสดงว่าเขาจะไปเที่ยวที่ไอคอนสยามกัน ข้อ 3 What time would you like to go นะครับ คุณจะไปเวลาไหนล่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ Would you like to go to the movie? Would you like to go to the movie? เราไปดูหนังกันไหมนะครับ ก็ไม่ตรงคำถามก็เหมือนกับว่าเขาต้องการให้ธัญญาเนี่ยต้องการที่จะถามเจนว่ามีความคิดว่าอย่างไรล่ะ มีความคิดเห็นว่าอย่างไรดีล่ะ สุดสัปดาห์นี้เราจะไปไหนกันดี ก็ต้องใช้ว่า Do you have any idea? เจนก็บอกว่า Let's go to ไอคอนสยามนะครับธัญญาก็โอ้โห ใช่เลยเนี่ย That's a good idea ก็คือเป็นความคิดที่ดีนะครับนี่ก็เป็นการฝึกทำโจทย์ใน part ที่ 4 นะครับจำนวน 5 ข้อ แล้วเราก็จะมาเจอกันใน part ที่ 5 ต่อไปนะครับ